รู้ไหม Dmon Whey ดีอย่างไร สวัสดีครับ วันนี้น้องม่อนจะมาแนะนำโปรตีนพืชจาก Dmon Whey ตามมาดูกันเลย เริ่มต้นสุขภาพที่ดีด้วยโปรตีนจากพืชธรรมชาติ ออร์แกนิก 100% ที่มีค่าโปรตีน isolate สูง 70-80% และที่สำคัญไม่มีน้ำตาลนะครับ แล้วม่อนก็ยังมีให้เลือกหลากหลายรสชาติเลยนะครับ ถั่วลันเตาสีทอง ถั่วลันเตา โกโก้ ข้าวโพด ไข่ขาว น้ำผึ้ง และมอลต์ครับ ซึ่งสารความหวานที่ม่อนเลือกใช้แทนน้ำตาล จะเป็นตัวอิริทริทอลครับ สารให้ความหวานแทนน้ำตาลนี้จะไม่ส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือด เหมาะกับคนที่เป็นโรคเบาหวาน แคลอรี่ต่ำ และก็ยังต่อต้านอนุมูลอิสระด้วย วัตถุดิบที่ม่อนเลือกใช้นำเข้าจากต่างประเทศที่ผ่านการรับรองมาตรฐานออร์แกนิก มาตรฐานยุโรปและอเมริกา และโรงงานของเรายังมีมาตรฐานอย.ผลิตตามหลัก GMP และผ่านมาตรฐานฮาลาลด้วยครับ และด้วยคุณประโยชน์ที่สูง เหมาะสำหรับคนที่ทานมังสวิรัติ คนที่ชอบออกกำลังกาย คนที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก และก็ยังเหมาะกับคนสูงอายุที่ต้องการโปรตีนด้วยครับ เริ่มต้นสุขภาพที่ดีได้แล้ววันนี้ด้วย Dmon Whey